เครื่องตัดเหล็ก ไฟ 200 โวลต์ 3 เฟสนะฮะ เก่าญี่ปุ่น นะ เป็นของเก่าญี่ปุ่นมานะฮะ ใช้ใบ เลื่อยตัดเหล็ก ก็ยังสวยๆอยู่นะครับ 3 เฟส 200 โวลต์ เป็นของญี่ปุ่นนำเข้า ยี่ห้อ hitachi นะฮะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เปิดให้ดู สภาพเดิมๆสวยๆ ใบก็ยังสวยอยู่นะครับ มีมาครบ นี่ อุปกรณ์ค่อนข้างครบสมบูรณ์ นะ ข้างล่างเป็นล้อเข็นนะครับ ท่านใดสนใจลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับที่ 0816221299 ลูกค้าซื้อไปก็ต้องไป แปลงระบบไฟหรือว่าซื้อหม้อแปลงเอานะฮะ จะไปกับสายมอเตอร์ อะไรประมาณนี้นะ ขายตามสภาพ นะ เดิมๆสวยๆ ลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับ 0816221299